ดูแลการคมนาคมนะครับเส้นทางรถไฟนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวภารกิจเสริมของเรานะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปข้างในนะเดี๋ยวไปให้ อ่านมเด็กๆนะครับ
มองจันทร์นภาส่องลงมา
อ่าก็สวัสดีตอนเช้านะครับนะหลังจากที่เรากลับมาจากอ่ะบ้านนะครับก็ภารกิจแรกของเราก็ ลาดตระเวนนะครับคุ้มครองนะไม่ว่าจะเป็นการสัญจรไปมานะครับการคมนาคมต่างๆนะครับเส้นทางรถไฟ นะครับหรือว่า ผู้คนนะครับหรือว่าเป้าหมายอ่อนแอหรือว่าผู้คน ประชาชนในพื้นที่นะครับเราก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับปกป้องนะครับคุ้มครองนะครับป้องปรามนะครับป้องภัยนะครับไม่ให้เกิดเหตุนะครับในพื้นที่เราก็ทำพื้นที่ให้ปลอดภัยที่สุดนะครับเราก็เดินแต่เช้านะแต่เช้ามืดเลย นะตอนนี้ก็ได้เดินมาประมาณสักสองชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า จะไปยังไงต่อน่าจะลาดตระเวนเข้าป่าต่อนะครับก็โอเคนะครับภารกิจแรกของเราก็ ราบรื่นด้วยดีนะครับเรื่อยๆนะโอเค ลาดตระเวนนะครับในพื้นที่เขตรับผิดชอบของเรานะ
ขอสักคนที่เข้า
ออกดีไหมครับน้ำยาง
ให้ครอบครอง
<laughs>
จากดาวได้ไหมถ้าเขายังอยู่แสนไกล
และแบร์ไม่มาตัดด้วยอ่ะวันนี้ เดาะไม่ได้มาอืม ครับ ก็ระหว่างลาดตระเวนนะครับก็ปกตินะครับคงคุ้นเคยนะครับกับชาวบ้านน่ารักน่ารักนะครับคำว่าเดาะเดาะภาษาอิสลามแปลว่าไม่ได้มานะครับ มันก็มีหลายเดาะนะครับตัดเดาะอาเดาะอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องศึกษานะครับหลายๆเรื่องราวนะครับ ทางด้านภาษาแต่ว่าผมอยู่มา สิบสอง สิบสาม ปีไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับพูดตรงๆนะครับแต่อ่าก็รู้เรื่องเป็นบางคำนะครับ ก็ยังดีนะครับโอเคนะครับภาษาอิสลามเป็นภาษาที่อ่ายากเหมือนกันนะครับไป ไปทางนี้เหรอ
ไม่รู้ทางไหน
ทางไหน ทางนู้น ทางนู้นหรือทางนี้
อืม
ทางนี้เหรอ
เออน่าจะทางนั้น
ไปเดี๋ยวพี่เดินก่อน โอ้ลกชิบหาย โอ้โห ช้าช้า โอ้รอยหมูรอยหมูครับ นี่รอยหมูใหญ่ หมูใหญ่เพิ่งไปเอง นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ นี่เพิ่งไป ไปทางนี้แหละ นะเมื่อเช้านี้กะบอกว่านะกะก็คือพี่นะครับที่ตัดยางเมื่อกี้แหละแกบอกว่ามันมาเป็นฝูงเลยนะครับเยอะนะแต่เราก็ไม่ได้ไปสนใจหรอกนะครับเรามาลาดตระเวนนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับถ้าเกิดว่าเห็นผมก็จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะครับว่า อ่ามันเยอะขนาดไหนนะครับเยอะเยอะหมูป่าแถวแถวนี้เยอะ นะครับพูดพูดโพโพนะครับเดี๋ยวก็ไปโน่นไปนี่นะครับเดี๋ยวก็เข้าป่าเดี๋ยวก็พื้นราบบนเขานะครับแม่น้ำนะก็ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็สายแล้วนะ เราก็จะหาที่หาทางนะครับหยุดหน่วยแล้วก็หาอ่ารับประทานอาหารกัน นะครับก็ อีกแป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าฝนตกหนักนะครับก็ ดินสไลด์นะคอสะพานมันจะขาดนะครับเจ้าหน้าที่ กรมการรางรถไฟเขาก็มาซ่อมกันนะครับเราก็ได้ทำการปฏิบัติหน้าที่นะครับลาดตระเวนมาถึงนะครับเราก็ เอาง่ายๆก็คือรปภนั่นแหละนะครับก็รปภจนกว่าเขาจะซ่อมเสร็จนะครับการคมนาคมลงลงตั้งตั้งแต่อำเภอลือเสาะนะครับลงไปถึงสุไหงโกลกนะครับตอนนี้ก็มีการซ่อมนะซ่อมทางรถไฟกันอยู่นะครับก็เนื่องจากว่ารางรถไฟมันก็กำลังชำรุดนะครับก็ซ่อมไม่นานนะครับไม่นานเดี๋ยวก็เสร็จนะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยรถไฟไม่มารถไฟนานจังนะครับเลทนะก็นี่แหละนะครับเหตุผลที่รถไฟไปช้านะครับก็เนื่องจาก เจ้าหน้าที่การทางรถไฟนะครับกำลังซ่อมถนนอยู่นะครับแป๊บเดียวนะอดใจรอพี่น้องประชาชนนะครับได้กลับถึง บ้านหรือว่าเป้าหมายแน่นอนนะครับอดใจรอนิดนึงนะโอเค เฮ้ย ฮ้อนแดดแดดร้อนมากโอ้ รถไฟเริ่มวิ่งได้ปกติแล้วพี่น้อง อ่ะนะครับแล้วก็ภารกิจของเรานะครับภารกิจหลักนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้ก็เดินทางนะครับดูแลการคมนาคมนะครับเดินทางรถไฟนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวภารกิจเสริมของเรานะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปข้างในนะเดี๋ยวไปให้ อ่านมเด็กๆนะครับเจ้าสี่ขากันต่อไป ว่าไงลูกชายกลับมาแล้ว ว่าไงหัวสะพานไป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 กลับเร็วๆรถมาเร็ว รถมาเร็วไปไปไป กลับมาแล้ว ลูกไซล่าดินี่ ลูกไซล่าทั้งหลายดินี่ โอ้โดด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  โดดโดด มามามา มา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  โอ้ลูกไซล่าอ่าลูกไซล่าอ่าลูกไซล่า แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ โอ้หิวหิวน้ำเขาหิวน้ำเขาอยากน้ำเขา บอกมีเขามันบ่ให้กินบ่อ๋อ
ไม่ต้องสวยเด่นไปงด
ดีดีดี ดีดี
ไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนานแค่เท่านั้นก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครองขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเข้ามาใกล้ๆ
เช็ดเนี่ย มันน่ารักมากเลย กินเยอะๆนะด่างนะยิ่งผอมอยู่นะ <laughs> รอดไป วันนี้ก็จะชงนมผงนะครับ ใส่น้ำร้อนสักนิดหนึ่ง จะเอาไปบำรุงนะบำรุง เจ้าสี่ขาตัวเล็ก หรือว่าหมาตัวใหญ่ที่ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงนะ นี่ไงเช่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> นี่ไงมันหิวอ๋อมันหิวมันมาแล้วนี่ อืมมันมาแล้วโอ้หอมหอมเหลือเกินหอมมากเลยอาบน้ำใหม่ๆเนี่ย อืม แล้วก็นมของเราก็พร้อมดื่มเรียบร้อยนะครับบำรุงนะ เจ้าสี่ขาตัวไหนที่ไม่แข็งแรงนะ เอา
เธอไม่ต้องสวยเด่นไปงดงาม
ไปไปให้เด็กๆต่อไป โอ้มันนอนรอเลยมันนอนรอเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆได้กินแน่นอน
แล้ว วันที่เรามานะ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ที่เข้าใจ
ที่นั่งตั้งว่าสามสี่ชั่วโมงที่นั่ง
ขอพรจากดาวได้ไหม
ที่นั่งตั้งเยอะเนี่ย
ถ้าเขายังอยู่
กินไหม
มันวิ่งคล้ายๆว่า
โอ้โหหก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 
ถึงเวลา
นี่แหละ
ถ้าดาวบนฟ้ายังมี ช่วยพาให้เจอสักที ได้ไหม
เราอุตส่าห์ซื้อกาแฟไอ้เซเว่นมาอย่างดี วน วน
เอา นู่นนู่นข้างล่างนู่น นี่เหมือนสีนินเลยนี่ โอ้บำรุง บำรุงบำรุงบำรุง
ส่องลงมา
นี่
ภาวนาก่อนดาราลับเลือนหาย
อืม
ไม่รู้มันไปไหนดิ มาแล้ว เนี่ยเก็บ
ช่วยฟังเสียงของฉันที
ก็เหลืออยู่ครึ่งนึงนะเดี๋ยวเอาไปให้แก๊งหก หกกุมารนะไป แก๊งหกกุมารน่าจะรออยู่
เปลี่ยนโปรดเถิดฉัน เอ่ย ช่วยพาให้พบ
ไอ้ยาวมึงไปแอบคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่กับอีชมพู่เนี่ยเหรอ
ไม่ต้องสวยเด่นไป
ฮะ ถ้ากูไม่เห็นนี่ไม่รู้นั่นมึงไปแอบคบกันกับอีชมพู่นี่
งดงาม ไม่ทิ้งฉันไว้
มึงนี่ร้ายนะมึงนี่
พังมีรักที่ใจใฝ่
มาแล้ว มาแล้ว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 หิวหรือเปล่าหิวหรือเปล่านี่
มอบใจให้ครอบ
นี่จะช่วยเจ้าได้
พรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเขามาใกล้ๆฉันท
ของผู้ใหญ่อยู่พี่ ของเด็กหน่อยอยู่พี่โอ้ย บำรุงบำรุงบำรุง
ี
บำรุงบำรุง ยาวกินเบิด บางยาวแล้วกินเบิร์ดบางยาวนี่เทาแล้วยังสิกินน้ำเขาอยู่เนาะเทาแล้ว เทาแล้วก็ยังสิกินน้ำเขาอยู่ ยาวเทาแล้วเด้อยาวเด้อ ยาวเทาแล้วพอแล้ว ยาว พอแล้วยาว เจ้าเทาแล้ว
รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้ ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนาน
โอ้ย <laughs> ลูกไส้หลาได้นี่เก็บมาแต่เขามาแต่ในลูกไส้หลานี่ อ้าวอิ่มกันหรือยัง
ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเขามาใกล้ๆฉันที
ว่าไงลูกไส้ล่าบำรุงหน่อยสักนิดนึง
เธอไม่ต้องสวยเด่นไปงดงาม
กินดี สงสัยอร่อย
รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้อยู่
ไหน มามาพี่เจ้ามาพี่มาพี่มาพี่
ใจใฝ่ปอง
เอาเหลือนิดนึง
กันเนิ่นนาน
หมด เดี๋ยวไปชงให้ใหม่ อ่ะนะครับภารกิจเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับหมดเลยเกลี้ยงเลยอร่อยมากก็โอเคนะครับภารกิจแต่ละวันนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจหลักภารกิจเสริมนะครับสำหรับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าสี่ขาหมาแมวอะไรต่างๆที่เก็บมานะครับตัวไหนที่ขี้เกียจนะครับผมจะเอาไปปล่อยวัดทันทีนะหรือไม่ผมจะเอาไปปล่อยทิ้งอยู่ป่านะตัวไหนที่ขี้เกียจนะไม่ทำอะไรไม่เห่าไม่หอน นะ มันเหมือนอ่าเพลงอะไรนะพีเสดิร์ดอะไรที่เขาร้องว่ามีหมากับหมาขี่เหือนหมาขี่เหือนมันบ่เห่าบ่หอนนะครับไม่ทำอะไรนะครับแบบนี้ก็ไม่เอานะถ้าขี้เกียจก็ไม่ไหวนะส่วนมากก็จะ เอาไปทิ้งนะครับเอาไปปล่อยนะก็ไม่เอาไว้นะก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมนะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะทำประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็น นะขี้เกียจเอาง่ายคือนอนกินนะนั่งกินนอนกินนะก็ ไม่รู้นะแต่ถ้าผมเจอนะผมเอาไปทิ้งแน่นอนผมไม่เอาเก็บไว้ นะครับหมาตัวไหนที่ขี้เกียจนะครับสี่ขาที่ขี้เกียจ นะผมก็ไม่เอาเก็บไว้เด็ดขาดนะครับผมนี่เด็ดขาดแน่นอนนะครับจับไว้นะผมจะไม่เอาไว้เด็ดขาดนะถ้าหมาตัวไหน อ่าขี้เกียจนะครับผมจะเอาไปทิ้งปล่อยป่าเลยนะปล่อยทิ้งเลย นะครับหรือไม่ผมจะเอาไปให้หลวงตาเลี้ยง นะหรือไม่ก็เอาไปปล่อยรางรถไฟนะ ก็ สำหรับผมนี่ เด็ดขาดนะครับแต่ไม่แน่นอนนะครับแน่นอนแต่ไม่เด็ดขาดนะครับก็ว่ากันไปนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับภารกิจหลักภารกิจเสริมนะครับก็เสร็จสิ้นอ่าเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหลังจากภารกิจหลักของเราก็มาเล่นกับเด็กๆนะครับก็ให้นมให้อาหารต่างๆนะครับบำรุงร่างกายต่างๆนะครับก็อยู่กับเจ้าสี่ขาเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ถ่ายทอดนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับการที่เรา นำอาหารนะครับหรือว่านำนมต่างๆมาให้เด็กๆนะครับก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับโอเคคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเคครับ ถ้าเป็นเหมือนสมัยก่อนนี่หมาแหลกคุคุแลกหมาแลกก็แลกขายก็ขายกูแลกแต่แต่โดนแล้วจำไว้เด้อเด้อ เมื่อก่อนนี้ผมเคยอุ้มนางสาวแดงเล็กนี่แต่เล็กๆ <laughs> ตอนนี้ก็มาอุ้มเหลนอุ้มหลานนะเมื่อก่อนผมอุ้มมันนี่แหละนะตั้งแต่ตัวมันเล็กๆเท่านี้แหละนะผมมีคลิปอยู่เดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูนะครับ โตมาพอมันโตมามันก็คลอดลูกออกมานะครับมาให้ผมอุ้มเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญทำนานงานมาเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับหลังจากที่มันยาวแล้วนะครับ เห็นไหมครับหนวดยาวไหม อืม <laughs> หนวดยาว เสียดายนะไว้หนวดไม่ได้นะครับมันเป็นกฎเป็นระเบียบนะครับไว้ยาวสักนิดนึงพอได้ดูนะแล้วก็มาตัด นะก็เป็นธรรมเนียมนะครับ
ว่าอยู่วันหลังดีกว่า
โอเคนะครับหลังจากที่เราตัดผมเสร็จแล้วนะครับรอไหมครับรอสอบปูนไหม เหลืออย่างเดียวหนวดนะครับยังไม่ได้โกนยังไม่ได้ตัดนะครับเดี๋ยวให้อ่าเขาทักท้วงมาก่อนเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ มันกำลังเท่เลย <laughs> นี่คือช่างของเรานะครับนายช่าง